สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะวันพุธที่ สิบห้า เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับชั่วโมงนี้จะเป็นการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งเราก็จะมีนัดเจอกันในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ของนักเรียนระดับชั้นป สี่ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาต่อจากเมื่อวานนะคะ ซึ่งเมื่อวานคุณครูได้ทดลองการใช้โปรแกรม Meet นะคะในการเรียนการสอนให้กับนักเรียน นะคะ ก็จะพบปัญหา บางส่วนก็คือนะคะนักเรียนบางคนนะคะไม่สามารถเข้าเรียนได้ตรงเวลานะคะ เดี๋ยวเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ โดยการ ใช้วิดีโอนะคะในการเรียนการสอนอีก นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาต่อจากเมื่อวานนะคะ ซึ่งเมื่อวานเราก็จะได้เรียนถึงสมบัติของสสารแล้วก็โทษทีค่ะสมบัติของวัสดุถูกต้องไหมคะ ก็จะมีสมบัติของความแข็งความยืดหยุ่นและการนำความร้อน เดี๋ยววันนี้นะคะจะเป็นหัวข้ออะไรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอการเรียนการสอนจากคุณครูกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะเรามาดูกันต่อต่อจากเมื่อวานนะคะ วันนี้นะก็จะเป็นในหัวข้อเรื่องการนำไฟฟ้าของวัสดุ นะคะ เรามาดูกันว่าการนำไฟฟ้าของวัสดุนะคะจะมีลักษณะเป็นอย่างไร การนำไฟฟ้าของวัสดุเป็นสมบัติของวัสดุที่พลังงานไฟฟ้าสามารถถ่ายโอน ผ่านวัสดุชนิดนั้นได้ หากใช้สมบัติการนำไฟฟ้าของวัสดุเป็นเกณฑ์จะจำแนกวัสดุ ได้สองประเภทดังนี้ หนึ่ง วัสดุที่นำไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่าตัวนำไฟฟ้า ก็คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ถ้านักเรียนสังเกตดูนะคะปลั๊กไฟ นะคะกับ กับเตาเตาเสียบนะคะ นักเรียนสังเกตดูว่าที่ตัวปลั๊กนะคะด้านบนก็จะเป็นเหล็ก นะคะเป็นเหล็กเป็นโลหะ ซึ่งโลหะตรงนี้นะคะเราจะจัดเป็นวัสดุที่นำไฟฟ้าหรือที่เรียกว่าตัวนำไฟฟ้า ซึ่งมันจะยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ นะคะเวลานักเรียนเสียบปลั๊กไฟนะคะบริเวณนี้เขาก็ห้ามจับ ใช่ไหมคะเพราะมันอาจจะทำให้เกิดไฟช็อตได้นะคะต่อไปค่ะตัวที่สอง วัสดุที่ไม่นำไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่าฉนวนไฟฟ้า ก็คือวัสดุที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไม่ได้ นะคะถ้าเป็นปลั๊กไฟตัวนี้นะคะก็จะเป็นประเภทของก็จะอยู่ในพวกของสายไฟนะคะที่จะห่อหุ้มด้วยพลาสติก นะคะเราสามารถจับได้นะคะ โดยที่ไฟฟ้าไม่ดูดหรือว่าไม่ช็อตนะคะ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาดูกันต่อ เรามาดูกันนะคะในหัวข้อเรื่อง นะคะ สถานะของสสาร ซึ่งในสถานะของสสารนะคะ เราก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าสสารของเราก็จะมีสถานะที่เป็นของแข็ง อธิบายไปหลายรอบนะคะ ของแข็งก็คือ ลักษณะก็จะมีมวลนะคะ ต้องการที่อยู่ สามารถสัมผัสได้ รูปร่างของของแข็งจะคงที่ นะคะ และก็ปริมาตรคงที่ อนุภาคจะยึดติดกันอย่างหนาแน่น ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เรามายกตัวอย่างสสารที่อยู่ในสถานะของแข็งก็จะได้แก่พวกโคมไฟ หนังสือ กระดาษ แล้วก็โทรทัศน์นะคะ อันนี้ก็คือสสารที่อยู่ในสถานะของแข็ง ต่อไปเราไปดูกันต่อค่ะ ต่อไป การหามวลของปริมาตร ของของแข็ง การหามวลของของแข็งนะคะ เราจะใช้อะไรในการหามวล ครูยกตัวอย่างนะคะ จากภาพจะเป็นภาพของแอปเปิลหนึ่งผล นะคะ การหามวล ของแอปเปิลผลนี้เราใช้อะไรในการหามวลคะ เราก็จะใช้เครื่องชั่ง ในการหามวล นะคะ ในการชั่ง นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ขั้นตอนก็คือเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการชั่ง ก็จะมีทั้งแอปเปิลแล้วก็เครื่องชั่ง ต่อไปก็นำของแข็งไปชั่ง นะคะ มวลจากนั้นก็อ่านค่า จากภาพก็คือเอาลูกแอปเปิลไปตั้งบนตาชั่ง แล้วก็อ่านค่านะคะว่าหนักเท่าไหร่ ต่อไปค่ะ การหาปริมาตรของของแข็ง เราจะใช้สูตรการหาปริมาตรของของแข็งในรูปทรงสี่เหลี่ยม ปริมาตรของวัตถุโดยจะใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูง นะคะ ซึ่งการหาปริมาตรจะเชื่อมโยงกันกับวิชาคณิตศาสตร์ เป็นการบูรณาการนะคะ ต่อไป ใช้การแทนที่ นะคะ ใช้การแทน เนี่ยค่ะ ใช้ในการแทนที่ น้ำหาปริมาตรของแข็งที่มีรูปร่างไม่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป การหามวลของของเหลวค่ะ ก่อนที่จะไปหามวลนะคะ เราต้องรู้กันก่อนว่าสสารที่อยู่ในสถานะของเหลวนะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไร สสารที่อยู่ในสถานะของเหลวก็จะมีมวล ต้องการที่อยู่สามารถสัมผัสได้ รูปร่างจะเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่ใช้บรรจุปริมาตรจะคงที่ค่ะ มีอนุภาคที่อยู่ห่างกันมากกว่าของแข็งทำให้เคลื่อนที่ได้มากขึ้น ระดับผิวหน้าของของเหลวจะอยู่ในแนวระนาบเสมอ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างที่เป็นของเหลว ก็จะได้แก่น้ำฝน น้ำทะเล น้ำผลไม้นะคะ เป็นต้น ต่อไปการหามวลของของเหลวก็คือเราจะมีวิธีการขั้นตอนคือเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการชั่งนะคะ ก็จะมีบีกเกอร์และก็เครื่องชั่ง นำบีกเกอร์เปล่าไปชั่งหามวลบันทึกค่า จากนั้นเติมของเหลวลงในกระบอกตวงหรือบีกเกอร์และนำไปชั่งอ่านค่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ใช้การชั่ง อันนี้จะเป็นภาพการหาปริมาตรของของเหลวนะคะ โดยใช้การตวงนะคะ ซึ่งการตวงก็จะมีขีดนะคะ บอกจำนวนนะคะ บอกปริมาตรนะคะ ของของเหลวอยู่แล้วนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ สสารที่อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ สสารที่อยู่ในสถานะแก๊สจะมีมวลต้องการที่อยู่สามารถสัมผัสได้ มีรูปร่างปริมาตรเปลี่ยนแปลงไปตามภาชนะที่บรรจุ มีอนุภาคกระจายห่างอยู่กันมากกว่าของเหลวทำให้เคลื่อนที่ได้ทุกทิศทาง อันนี้จะเป็นสสารที่อยู่ในสถานะของเหลว ตัวอย่างสสารที่อยู่ในสถานะแก๊สนะคะ ก็จะได้แก่แก๊สร้อนในบอลลูน ลมหายใจ แล้วก็อากาศในลูกโป่งนะคะ อันนี้จะเป็นสสารที่อยู่ในสถานะแก๊ส ต่อไปการหามวลและปริมาตรของแก๊ส การหามวลของแก๊สก็คือ หนึ่ง ก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการชั่งนะคะ เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการชั่ง ชั่งลูกโป่ง ชั่งมวลลูกโป่งที่ยังไม่ได้เป่าและบันทึกมวล จากนั้นเป่าลูกโป่ง ลูกโป่งมัดให้แน่น และนำไปชั่งหามวล บันทึกค่านะคะ ค่ามวล สาม นำค่าที่ได้จากการชั่งลูกโป่งที่เป่าลม ลบกับค่าที่ชั่งลูกโป่งที่ไม่ได้เป่าลมนะคะ การหาปริมาตรของแก๊สก็คือใช้การแทนที่ของที่น้ำนะคะ ใช้การแทนที่น้ำของแก๊ส อ่า อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสสารนะคะ ในสามสถานะและก็วิธีการหานะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ ครูอธิบายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคุณครูก็จะถ่ายนะคะ เนื้อหาที่ต่อจากเมื่อวานนะคะ แล้วส่งให้กับนักเรียนได้ลอกใส่สมุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูถ่ายให้และนักเรียนจดนะคะ จดเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายส่งคุณครูนะคะ แล้วยังไงเราไว้เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ